สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับสู่ช่อง AnswerTarot นะครับ คุณอยากรู้ไพ่อยากตอบนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกัลยาณมิตรทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังช่องของผมเสมอนะ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ชายทะเลบางพระนะครับ จังหวัดชลบุรีเนาะก็จะใช้คลิปนี้ในการสื่อสารพลังงานไพ่แล้วก็ guideline ของทุกๆคนให้กับช่วงเวลาก่อนจะสิ้นปีเนาะก็ประเด็น Pick a Card Pick a Deck Pick a Card ที่เราทำมาเล่นในวันนี้ก็คือหัวข้อที่ว่า ในช่วง หลังจากนี้ไปในช่วงสิ้นปีเนี่ย3เรื่องสำคัญนะครับที่เราอาจจะพลาดได้มันคือเรื่องอะไรกันบ้างนะครับ3เรื่องสำคัญนะครับที่คุณอาจจะพลาดได้มันคือเรื่องอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะมีตัวแทนไพ่ทาโร่ให้คุณได้เลือกทั้งหมด3ใบด้วยกันนะครับแล้วก็มาดูกันว่าในพลังงานที่คุณเลือกแต่ละคน3คนเนี่ยนะครับ3คน3กองเนี่ยไพ่ที่คุณเลือกแต่ละกองเนี่ยเรื่องอะไรที่คุณอาจจะพลาดได้ก่อนสิ้นปีนี้นะครับเราจะมาเช็คพลังงานแล้วก็เรามาระวังการใช้ชีวิตไปพร้อมๆกันในคลิปนี้นะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวผมจะมีตัวแทนไพ่นะครับจากไพ่ชุดใหญ่นะครับให้คุณได้เลือกแต่ถ้าเกิดว่ามองไม่เห็นนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นกราฟิกตัวไพ่สำหรับนั้นใบนั้นให้คุณได้เลือกกันนะครับสักครู่หนึ่งนะ3เรื่องนะครับที่คุณควรระวังก่อนปิดฉาก ในปีนี้นะครับก่อนปิดฉากปีนี้ไปใน3เรื่องอะไรที่ควรระวังหรือคุณจะพลาดได้มาดูกัน แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคเริ่มนะครับ ใบแรกนะครับใบที่2ฮะและใบที่3โอเค ก็3ใบที่ให้เลือกในวันนี้ก็3ไพ่3ใบนี้พลังงานดูดีนะครับแต่ก็เลือกจากความชอบก็แล้วกันเนาะ มีไพ่3ใบนะครับ ใบที่1จะเริ่มจากฝั่งนี้ใบที่2ตรงกลางและใบสุดท้ายคือฝั่งนี้นะครับ นี่ มีไพ่อยู่3ใบนะครับให้ทุกคนเลือกไพ่ที่ตัวเองชอบนะ3ใบนี้นะครับ ถ้าใครที่มองไม่เห็นหน้าไพ่เดี๋ยวเลือกจากกราฟิกที่ผมจะขึ้นให้นะครับ1 2 3เชิญครับ โอเค ใครที่ยังเลือกไพ่ไม่ได้นะครับเดี๋ยวให้กดพอสกดหยุดเอาไว้ในช่วงเลือกไพ่ก่อนเนาะขออนุญาตประชาสัมพันธ์ก่อนที่จะอ่านไพ่เป็นกองๆนะครับในวันที่3พฤศจิกายน2568ทางช่อง AnswerTarot จะมีการทอดผ้าป่านะครับตุง12นักษัตริย์นะครับที่วัดเขาลังพัฒนาจังหวัดลพบุรีหากใครที่อยากร่วมบุญกับผมนะครับสามารถร่วมบุญได้ที่เลขบัญชีด้านล่างที่ผมทิ้งเอาไว้ให้นะร่วมบุญได้ถึงวันที่3พฤศจิกายนเลยนะครับสำหรับบุญใหญ่ในปีนี้นะโอเคไปเลือกไพ่กันเลยครับสวัสดีครับสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับหรือไพ่6ไม้นะครับถ้ามันเป็นพลังงานของคุณที่คุณจะต้องฟังต่อในอีก10ใบข้างหน้าขออนุญาตเช็คพลังงานนะ5ใบรวมไพ่สำหรับเป็น6ใบนะครับลองดูว่ามันเป็นพลังงานกองของคุณหรือเปล่านะครับถ้าคุณผมเช็คแล้วมันตรงก็ฟังต่อนะ สองถ้วย Devil โอเคคนกองนี้กำลังมีพลังงานของความหมกมุ่นมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะเรื่องของความรักหรือคนรัก นะครับใช้คำว่าหมกมุ่นเลยนะเพราะว่าตามหน้าไพ่ของคนกองนี้นะครับคุณมี ความ วุ่นวายความแบบ ดีฟมากๆกับเรื่องของความรักหรือความสนใจมากๆเกี่ยวกับเรื่องความรักคนรักหรือสิ่งที่รักสิ่งที่ชอบก็ได้ของกว้างๆก็แล้วกันนะครับ keyword แรกคือเป็นคนที่ หมกมุ่นหรือมีสิ่งที่รักสิ่งที่ชอบว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของสถานที่นะครับหรือเป็นสิ่งใดที่คุณกำลังชอบอยู่ถ้าว่าเป็นเรื่องงานคุณกำลังหมกมุ่นทำงานอย่างจริงจังรักงานนี้มากชอบงานนี้มากอยากทำให้สำเร็จมากๆแต่ถ้าเกิดเรื่องเป็นคนรักก็คือ กำลังตามหาคนที่ชอบคนที่รักหรือเจอคนที่รักแล้วอยากทำให้มันดีที่สุดแม้จะมีเรื่องไม่ดีก็อยากทำให้มันดีให้ได้อะไรประมาณนี้เหมือนคนปักเป้าไปแล้วว่าอยากได้อะไรจริงๆแล้วก็อยากทำไม่อยากให้สิ่งนั้นสูญเสียหรือหายไปไม่อยากเปลี่ยนทิศทางชีวิตไม่อยาก เริ่มต้นใหม่กับอะไร สำหรับคน keyword ของคนกองนี้นะครับถ้าคุณเป็นคนที่ตรงกับสิ่งที่ผมพูดอาจจะเป็นพลังงานที่คุณต้องฟังต่อและเป็น3เรื่องที่คุณจะต้องรู้การโอกาสแห่งการพลาดก่อนสิ้นปีนี้นะครับก็ลัคนาราศีหรือตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับคนกองที่1นะครับก็จะมีธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกธาตุดินพฤษภกันมังกรนะครับลัคนาราศีมังกร ที่เห็นชัดๆมีเลขวันจันทร์เลขวันเสาร์นะครับแล้วก็เลข15มา3เรื่องที่คนกองที่1ต้อง ระมัดระวังที่จะพลาดก่อนสิ้นปี3เรื่องนั้นคืออะไรนะครับโปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะ เดี๋ยวจะสรุปกรุ๊บๆให้เป็นเรื่องๆนะครับ คิงไม้ราชินีไม้นะครับ The Magician อันดับแรกที่คนกองนี้ต้องระวัง3เรื่องนะครับคือ อย่ารับงานอะไรจากใครนะครับที่คุณรู้สึกอยู่แล้วว่ามันน่ากังวลหรือมีความเสี่ยง งานหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่มันมีความเสี่ยงที่คุณกังวลอยู่แล้วแต่คุณรู้สึกว่า ทำก็ได้ลองทำไปก่อนเซ็นก็ได้เซ็นไปก่อนเอกสารสัญญาข้อความหรือการทำอะไรก็แล้วแต่ที่มีลายลักษณ์อักษรนะได้มีการบันทึกคลิปที่มีการเซ็นสัญญาคุณต้องระวังมากๆคนกองนี้จะมีการผิดพลาดได้ในเรื่องของเอกสารสัญญาข้อความการติดต่อบางอย่างแล้วก็ในเกี่ยวกับเรื่องของงานด้วยนะครับดังนั้นระมัดระวังมากๆเกี่ยวกับเอกสารสัญญาข้อความอะไรก็แล้วแต่ที่จะเกิดขึ้นได้สำหรับคนกองนี้ในช่วง ก่อนจะปิดถากปีนี้นะครับไปใน3เรื่องสำคัญก็เรื่องแรกก็เรื่องนี้ก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งนะ ไพ่มันแฟดนะครับสักครู่หนึ่ง ควีนไม้นะครับขยายกับไพ่ อู้สี่ดาบ ว้าว เตือนเลยเนาะคนกองนี้ระวังเรื่องการอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องสุขภาพ ระวังระมัดระวังการโหมงานทำงานแล้วจะไปเสียเวลากับสุขภาพตัวเองจนไม่สามารถทำงานที่อยากทำให้สำเร็จได้เพราะว่า เกินกำลังเกินไป ห้ามรับงานใครมาทำห้ามทำงานเกินกำลังคุณมีเกณฑ์จะเจ็บป่วยหรือหยุดชะงักชีวิตเพราะสุขภาพของคุณเองนะครับมีเรื่องสุขภาพเอกสารนะที่ผมเห็นบนไพ่นะครับ2ดาบกับ The Magician ไม่มั่นใจจะทำอะไร sense บอกแล้วไม่ควรทำอย่าทำนะครับ7ดาบกับ7ถ้วยนะครับอย่าพยายามทำอะไรที่เป็นความเสี่ยงของตัวเองความต้องการมันมาความอยากมันมาแต่ว่าเหตุผลหรืออะไร108มันไม่พร้อมอย่าทำนะครับ Nine of Swords กับ Nine of Pentacles เพราะว่าทิศทางที่คุณต้องระวังเนี่ยที่ไพ่ขึ้นชัดอีกครั้งหนึ่งคือเงินที่คุณหาได้ดีหรืออะไรที่เป็นคุณหาได้ดีอยู่ในตอนนี้มันมีโอกาสที่จะติดขัดหรือหายากขึ้นกว่าเดิมดังนั้นระมัดระวังเรื่องการใช้เงินหรือการซื้อทรัพย์ก้อนใหญ่ด้วยนะครับคนกองนี้ Hanged Man กับ Lovers แล้วก็ใต้สำรับเป็น Tower นะ ดังนั้นคนกองนี้สัญญาณเตือนอยู่เยอะมากๆเพราะว่าการตัดสินใจผิดการรีบทำอะไรแบบที่ยังไม่พร้อมมันจะทำชีวิตคุณพังแล้วพังไปถึงต้นปีหน้าเลย นะครับคนกองที่1นะไพ่ชัดมาก ระมัดระวังกับความชอบความต้องการของตัวเองนะครับ6 Queen of Cup กับ Love Hangman คือยังไม่พร้อมอะไรกันต่างกันนะยังไม่พร้อมแหละแต่ว่าใจมันอยากมากอยากทำให้สำเร็จอยากให้มันเสร็จเร็วๆใช้วิธีการกู่มารับมาค้ำไปก่อนทำไปก่อนเพื่อให้มันสำเร็จไปได้ทั้งที่บางอย่างมัน remind ตัวคุณว่ามันยังไม่พร้อมดังนั้นอะไรก็แต่ที่ยังไม่พร้อมห้ามทำเด็ดขาด ดังนั้นคุณจะพลาดและพังและติดภาระคุณไปชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปเลย Tower มันพัง ดังนั้น keyword ที่คุณมาเจอไพ่วันนี้มันคือการเตือนนะครับคนกองที่1นะ รวบไพ่อีกครั้งหนึ่งเอกสารสัญญาข้อความการเซ็นค้ำประกันนะครับหรือการรับอะไรของใครมาก่อนแบบพิมพ์เป็นลายลักษณ์อักษรอาจจะมีการรับของโจรได้นะครับ อันที่2คนคนนี้ระวังเรื่องสุขภาพเกี่ยวกับโรคของการนอนมากเกินไปหรือการทำเกินกำลังนอนหลับไม่เพียงพอสายตานะครับบางคนน่ะรีบแล้วมีการล้มได้ด้วยนะครับ ล้มหรือชนอาจจะเป็นรถหรือคนหรือขาคุณเองอันที่3นะครับอย่า เอาความชอบตัวเองเป็นที่ตั้งแล้วทำอะไรแบบที่ไม่พร้อมก็ทำมันจะทำคุณพังแล้วพังไปถึงต้นปีหน้าเลยนะครับคือ keyword สำคัญสำคัญที่ผมบอกได้กับคนที่มาเลือกไพ่กล่องที่1นะขอดูไพ่ศรัทธาปาฏิหาริย์เพิ่มเติมหน่อยครับ ขอสัก3ใบนะ1พระแม่ลักษมีนะครับพระเสาร์แล้วก็การนอนลงศพเนาะ ไพ่ต่อเคล็ดลับให้กับคุณเนาะการนอนลงศพเป็นการต่ออายุหรือเป็นการสะเดาะเคราะห์บุญกุศลหรืออานิสงส์ที่คุณจะทำให้คุณหลุดพ้นจากเรื่องเหล่านี้คือทำบุญกับสิ่งที่เฉียดตายเช่นสัตว์ที่จะเฉียดตาย คนที่กำลังเจ็บป่วยคนที่เป็นโรคที่รักษาไม่หายให้ทำบุญกับคนเหล่านั้นหรือสัตว์เหล่านั้นนะครับแล้วก็คุณมีพระเสาร์ด้วยพระเสาร์คือเป็นดาวบาปเคราะห์เป็นช่วงเคราะห์นะดังนั้นใครที่มีลงท้ายด้วยเลข7นะ27 37 47 67 57 67นะครับให้ระมัดระวังมากๆนะครับในสิ่งที่ผมทำนายไปแล้วเนาะไพ่พระลักษมีจะบอกว่าคุณสามารถขอพรหรือขอโชคลาภกับสิ่งที่เป็นเพศหญิงได้ทั้งหมดเลยนะครับโอเคพลังงานประมาณนี้สำหรับใครที่ชอบการไพ่ของผมสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับอย่าลืมกดปุ่มขอบคุณกดปุ่ม Super Thanks เป็นกำลังใจกับผมและทีมงานด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่3นะครับคุณได้คุณกองที่2โทษทีคนที่เลือกไพ่กองที่2คุณได้ไพ่3ถ้วยครับไพ่3ถ้วยจะเป็นพลังงานของคุณไหมเป็นคำนายที่คุณจะต้องฟังต่อหรือเปล่าผมขออนุญาตเปิดเช็คให้คุณสัก5ใบรวมไพ่จากสำรับเป็น6ใบก่อนนะครับผมมาใช้ไพ่ชุดความหวังก็แล้วกันนะเป็นไพ่ Rider Waite ปกติเลยนะครับสำหรับสีฟ้าสวยงามนะครับเดี๋ยวตัวแทนสำหรับไพ่ต่างๆเนี่ยถ้าเกิดใครอยากซื้อไพ่ตามผมเนี่ยผมจะปักตะกร้าเอาไว้ให้สำหรับไพ่แต่ละสำรับนะครับอ่ะโอเคเช็คพลังงานคนกองที่2หน่อยว่าใช่พลังงานคุณไหมที่คุณจะต้องฟังต่อนะครับ6ถ้วย คนกองนี้เป็นคนรักครอบครัวรักเพื่อนฝูงรักพวกพ้องรักพี่รักคนรอบตัวตัวเองเป็นคนปรารถนาดีกับคนอื่นอยากส่งต่อสิ่งดีที่คุณมีให้กับคนที่คุณรักหรือคนที่คุณรู้สึกว่าคุณผูกพันมานานนะครับแล้วคุณเป็นคนที่รักครอบครัวมากไม่อยากห่างบ้านเลย6ถ้วยขึ้นเด็กถือถ้วยนะครับ The Sun บางคนเพิ่งคลอดลูกเพิ่งรับสิ่งใหม่เข้ามาเพิ่ง adopt สัตว์เลี้ยงเข้ามาเลี้ยงใหม่ๆนะครับ10เหรียญบางคนเพิ่งกู้บ้านซื้อรถหรือทำอะไรบางอย่างที่เป็นสิ่งใหม่มากๆให้กับครอบครัวไปแล้วตอนนี้ตัวเองติดขัดเรื่องการเงินมีพลังงานของคนที่ทำอะไรบางอย่างให้ครอบครัวไปทำให้อย่างเต็มที่ว่าจะครอบครัวไปไหนไปเที่ยวอะไรมาจ่ายเงินก้อนมาใช้เงินเยอะมาแล้วก็ พยายามเก็บเงินหรือหาเงินใหม่หาเงินมาเติมสิ่งใหม่แล้วก็เก็บเงินไม่อยู่กับเรื่องของครอบครัวคุณเป็นคนที่รักครอบครัวมากๆ keyword ของคุณเลยนะครอบครัวมากๆรับผิดชอบเยอะแล้วก็ทำทุกอย่างให้ทุกคนแล้วก็เป็นคนที่เก็บเงินไม่อยู่ถ้าเป็นเรื่องของครอบครัวหรือคนที่คุณรักนะครับพลังงานได้สำหรับคุณมี Hermit คุณเป็นคนที่คิดคนเดียวทำคนเดียวเป็นคนที่เก่งในเชาวน์ปัญญาตัวเองเป็นคนที่หาทางออกให้ตัวเองเพียงคนเดียวแล้วคิดเก่งมากๆแต่ต้องใช้เวลาในการคิดและทบทวนเยอะพอสมควรมีพลังงานของคนที่ ชีวิตต้องการความสงบแต่สงบไม่ได้ด้วยนะครับ สัญญาณตัวเลขที่เกี่ยวข้องบนหน้าไพ่ชุดนี้นะครับจะมีเลข19นะครับเลข9เลข6เลข14เลข10เลข4นะครับวันพุธ โทษทีวันศุกร์นะครับวันพุธแล้วก็ วันอาทิตย์ลัคนาราศีที่ขึ้นบนหน้าไพ่จะมีลัคนาราศีกันนะครับธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกธาตุดินพฤษภกันมังกรนะครับอ่ะ3เรื่องที่คนกองที่3จะเอาคนที่2จะพลาดได้ต้องรู้ก่อนสิ้นปีเพื่อระวังตัวคืออะไรครับ คนกองที่2ต้องระวังก่อนสิ้นปีก่อนปิดฉากปีนี้ไปคุณต้องระวังเรื่องเหล่านี้ครับมาฟังกัน 9 ดาบ เด็กถือเหรียญ คนกองนี้ระวังมากๆเคยคือเรื่องของการเงิน คนกองนี้ต้องมาระวังเรื่องการเงินนะคะเดี๋ยวเปิดให้ครบก่อน สักครู่นะครับ คนกองนี้กังวลเรื่องการเงินอยู่แล้วเพราะว่าคุณมีรายได้ประจำคุณมีเงินจำกัดหรือมีทิศทางของช่องของการเงินที่มันเข้ามาจำกัดแล้วคุณกังวลมากๆว่า มันจะ support ความต้องการในสิ่งที่คุณต้องรับผิดชอบไม่ได้คุณกังวลมาก9ดาบ Knight Pentacle แต่ไพ่บอกว่าอย่างนี้นะครับ ความกังวลของคุณในเรื่องของการเงินกังวลได้ระวังได้จริงแต่ว่าคุณห้ามตัวเองไม่ได้ดังนั้นในสิ่งที่คุณควรทำกับการก่อนจะปิดฉากก่อนสิ้นปีคือคุณมีโอกาสที่จะตึงเรื่องการเงินดังนั้นสิ่งที่คุณควรคิดในตอนที่คุณเจอคลิปนี้คือคุณจะสามารถทำงานอะไรใหม่ๆหรือช่องทางอะไรใหม่ๆได้ทำให้การเงินของคุณดีขึ้นให้คุณมองหาโอกาสในการทำงานใหม่เริ่มต้นงานเพิ่มเติมหรือหาสิ่งเพิ่มเติมให้กับตัวเองในการที่จะทำให้มีโอกาสหรือมีการเงินมากขึ้นเพื่อ support ความต้องการหรือความต้องการใช้เงินของคุณที่มันเยอะขึ้นได้ในก่อนสิ้นปีระมัดระวังเรื่องการใช้เงินตึงมือดังนั้นไพ่เตือนให้คุณหาเงินเพิ่มหาช่องทางงานเพิ่มเติมเพื่อทำให้คุณสามารถหมุนเงินหรือมีกระบวนการการจัดการเงินได้ดีขึ้นนะครับสิ่งแรก สิ่งที่2นะครับคนกองนี้ระมัดระวังเรื่องอะไรอีก เรื่องสุขภาพคนกองนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของการทรงตัวนะครับมีไพ่ หัวเข่าหน้าแข้งแล้วก็ข้อเท้าปลายเท้าที่จะมีการทรงตัวมีการล้มได้นะครับที่เห็นชัดๆการขับรถถามว่าขับรถมีโอเคมีเกณฑ์ชนหรือมีเกณฑ์มีปัญหาไหมสำหรับการต้องระวังถามว่ามันมีเกณฑ์แต่ว่ามันประมาณ 20% นะอาจจะเป็นคนกลุ่มน้อยถ้าเกิดมีการชนก็จะเป็นการแบบแค่พลิกแกะไม่ได้พลิกสิแค่เฉี่ยวเป็นรอยขีดข่วนอะไรบางอย่างจากเสาบ้างอะไรบ้างแต่ไม่ได้ยิ่งใหญ่มากแต่ว่ามันมีเกณฑ์ต้องเสียเงินอยู่แล้วไงดังนั้นคุณต้องระวังเรื่องสุขภาพเรื่องที่3คนกองนี้นะครับให้คุณระมัดระวังเรื่องของ อันนี้มีข้อแนะนำด้วยนะ ระมัดระวังเรื่องของการไม่ได้ทำในสิ่งที่มัน คืออย่างนี้มันจะมีโอกาสบางอย่างที่เข้ามาสำหรับคนกองที่3และกองที่2มีโอกาสบางอย่างที่จะเข้ามาซึ่งเป็นสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาแต่คุณจะไม่กล้าเข้าไปทำคุณรู้สึกว่าเอาสิ่งนี้เอาไว้ก่อนพักไว้ก่อนแล้วค่อยทำเดี๋ยวโอกาสมาเดี๋ยวเวลาพอเดี๋ยวคุณค่อยทำดังนั้นโอกาสคุณมีโอกาสจะพลาดสิ่งที่เป็นสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตคนกองที่2เนาะดังนั้นให้บอกว่า ต่อจากนี้มันจะมีงานใหม่ข้อเสนอใหม่หรือสิ่งใหม่เข้ามาให้คุณได้ลองคิดดูว่าสิ่งนั้นคุณอยากทำหรือเปล่าเมื่อมันเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะทำให้ตัวของคุณเองอ่ะ เป็นมีโอกาสที่ดีมีช่องทางที่ดีอยู่ที่ว่าคุณจะเลือกทำมันไหมดังนั้นหลังจากนี้ต่อไปถ้ามีข้อเสนอ offer หรือสิ่งใหม่เข้ามาให้คุณลองทำลองทดลองดูลองทำอะไรบางอย่างก็แล้วแต่ที่เป็นสิ่งใหม่ๆเข้ามาในเรื่องของงานนะครับให้กล้าทำแม้รับเข้ามาแล้วอ่ะคุณจะรู้สึกว่าคุณรับผิดชอบเยอะขึ้นหรือต้องทำอะไรบางอย่างมากขึ้นต้องแบ่งเวลาไปทำกับนี้มากขึ้นให้ทำเพราะมันเป็น The Star ของคุณ The Star ขึ้นกับ7ไม้หมายความว่าคุณจะต้องวุ่นวายรับสิ่งใหม่เข้ามาแต่สิ่งใหม่นี้จะเอฟเฟกต์และส่งผลดีกับคุณในเรื่องของภาพรวมชีวิตมากขึ้นในอนาคตดังนั้นคุณจะพลาดสิ่งนี้ได้ถ้าคุณไม่รับมันเข้ามาดังนั้นนับจากนี้ต่อไปและจากวันเจอคลิปนี้นะครับ อะไรเป็นสิ่งใหม่เข้ามารับทำเลยนะอย่าเลี่ยงอย่าผัดวันประกันพรุ่งเพราะสิ่งที่คุณทำใหม่ๆนี้จะเป็นสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตคุณในต้นปีหน้านะครับผมเปิดต่อกับไพ่ ศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับมีอะไรที่ผมแนะนำคนกองที่2ได้ผมเรียกไพ่คนกองที่2สลับกับคนกองที่3นะอันนี้คือกองที่2นะครับ คุณได้ไพ่ท้าวกุเวรนะครับท้าวกุเวรเป็นไพ่ของท้าวจตุโลกบาลทั้งหมดเลยนะครับตั้งแต่เป็นท้าวปู่เวสสุวรรณหรือ ท้าวทศรถนะครับเป็นท้าวจตุโลกบาลทั้งหมดให้คุณขอทรัพย์กับท้าวจตุโลกบาลนะครับหรือของความมั่นคงกับท้าวจตุโลกบาลนะ ใบต่อมาครับพระศิวลีคนกองนี้เรื่องเงินไพ่จะรีมายแล้วบอกให้คุณไปแบบขอทิศทางทางการเงินที่มันจะตึงๆในขณะนี้ให้มันทิศทางที่มันมีการสมบูรณ์แบบมากขึ้นดังนั้นเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับว่าเป็นพระศิวลีพระสังกัจจายพระอุปคุต ท้าวเวสสุวรรณหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวกับสมบัติทั้งหมดนะครับคุณสามารถไปขอพรให้คุณมีการเงินหรือการต่อยอดชีวิตที่ดีได้ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่เกิดวันจันทร์ ด้วยนะครับกองนี้ขึ้นพระจันทร์ด้วยดูแลภาพลักษณ์ผิวกายกลิ่นการแต่งตัวของคุณให้ดีจะส่งเสริมในเรื่องของการเงินและโชคลาภของคุณด้วยในเวลาเดียวกันดังนั้นคุณเป็นคนที่เลือกไพ่กองที่2นะครับให้ทำตามคำแนะนำนี้นะครับแล้วคุณจะไม่ผิดหวังเลยที่คุณได้ฟังคำทำนายนี้เนาะโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะอย่าลืมกดปุ่มขอบคุณกดปุ่ม Super Thanks เป็นกำลังใจกับผมและทีมงานด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองสุดท้ายในวันนี้นะครับหรือคนที่เลือกไพ่กองที่3สมกองที่3เลยคือ Empress ใบนี้นะครับ คนที่เลือกไพ่ Empress ใบนี้มาเช็คพลังงานรวมไพ่ให้ไพ่ใต้สำรับ6ใบก่อนว่ามันเป็นพลังงานของคุณที่คุณต้องฟังต่อในช่วงไพ่10ใบหรือเปล่านะครับวันนี้ของคุณผมใช้ไพ่ไลเซียทาโร่สำหรับนี้ในการอ่านนะครับสำหรับไพ่ใดที่ผมอ่านในวันนี้ผมจะแปะ ตะกร้าเอาไว้ให้ใครอยากที่จะลองดูหน้าไพ่หรือฝึกอ่านไพ่ลองไปหามาตามดูนะครับอ่ะ เช็คพลังงานโทษทีครับเช็คพลังงานคนที่เลือกไพ่กองนี้หน่อย ขอดูพลังงานคนที่เลือกไพ่กอง ที่3หน่อยครับ ใช่คุณไหม ควีนดาบ คุณเป็นคนที่อ่อนแอนะแต่อ่อนแอใครเห็นไม่ได้ Queen of Swords ต้องเป็นคนที่เข้มแข็งและต้องยืนได้เพื่ออะไรบางอย่างไม่รู้ว่าคือเรื่องอะไรบ้างนะครับคุณเป็นคนที่ทำงานหลายอย่างด้วยเจ็ดไม้ทำทุกอย่างหมดเลยตัดสินใจเองหมดบางครั้งคุณเชื่อคนอื่นน้อยเพราะว่าคุณต้องสู้ด้วยตัวเองในทุกเรื่องแล้วก็บางครั้งคุณต้องทำอะไรหลายอย่างในเวลาเดียวกันแบบที่คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องทำ The Sun นะครับพลังงานคุณดีดีในเรื่องของอะไรคุณเป็นคนชอบทำงานเป็นคนรักงานเป็นคนไม่อยากให้ตัวเองว่างเป็นคนสรรหางานให้ตัวเองทำเสมอๆนะครับโดยเฉพาะ1เหรียญคุณอาจจะมีการแบบ เริ่มต้นจับโปรเจกต์ใหม่หรือมีเกณฑ์อยากได้เงินก้อนหรืออยากทำทุกอย่างเพื่อสะสมเงินบางอย่างเช่นบางคนพยายามทำงานหลายๆอย่างเพื่อจะเก็บเงินก้อนเพื่อมีเป้าหมายบางอย่างตอนนี้คุณมีเป้าหมายบางอย่างมีความขยันมีความโฟกัสบางอย่างเพื่อจะให้สิ่งที่คุณปรารถนามันสำเร็จรับงานเยอะขึ้นทำทุกสิ่งทุกอย่างหลายอย่างมากขึ้นนะครับขึ้น1เหรียญกับ The Sun แล้วก็ไพ่ Hierophant คุณเป็นคนที่เชื่อในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือคุณเพิ่งไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเพศหญิงมานะครับนะมี Empress ใต้สำรับด้วยอาจจะเป็นสิ่งที่เป็นแบบพระแม่ต่างๆนานาคุณเพิ่งไปไหว้สักการะบูชามาหรือคนเป็นคนที่รักแม่มากๆก็ได้นะครับแต่พลังงานของคนนี้มั่นใจมากๆเลยว่าคุณเป็นคนที่ศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเพศหญิงหรือไปไหว้มาสดๆร้อนๆแล้วก็คุณเป็นคนที่รักแม่มากๆนะครับหรือมีหน้าเหมือนแม่มีหน้าคล้ายแม่นะครับประมาณนี้เนาะแล้วก็ จากไพ่ที่ผมเห็นนะ คุณเป็นคนที่ไม่คดโกงใครแล้วก็เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนนะครับ Hierophant มันขึ้นหรือเป็นคนที่ทำงานกับสายการแพทย์โรงพยาบาล คลินิกอะไรก็แล้วแต่ได้หมดแล้วคุณเป็นคนที่บางครั้งรักษาเขาดูแลเขาแล้วคุณก็ไม่เอาเงินไม่เอาสตางค์หรือช่วยใครไปแล้วที่คุณรู้สึกว่าไม่เกินกำลังคุณคุณไม่เอาเงินหรือไม่รับอะไรจากเขานะครับเห็นชัดมากนะลัคนาราศีหรือบนตัวเลขที่เกี่ยวข้องบนหน้าไพ่หรือแม้กระทั่งตัวคุณในวันนี้ก็จะมีลัคนาราศีกุมนะครับ กุมเมถุนตุลนะแล้วก็ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับคนที่เกิดวันอาทิตย์คนที่เกิดราศีพฤษภธาตุดินพฤษภกันมังกรคนที่เกิดวันศุกร์นะครับคนที่เกิดวันอังคารวันพฤหัสบดีนะครับวันเสาร์และวันอาทิตย์ พูดไปแล้วเนาะ <laughs> โอเค อ่ะไปต่อนะครับ คนกองนี้นะครับอะไรเป็นสิ่งที่คุณจะพลาดได้นะครับในจากวันนี้ไปจนถึงสิ้นปีมารู้ก่อนจะได้ไม่พลาดสิ่งนั้นนะครับ9ดาบนะครับ เหมือนคุณติดกับความกลัวของตัวเองปัญหามันไม่ได้เกิดขึ้นหรือบางครั้งมันไม่ได้มีเรื่องที่หนักขนาดนั้นแต่คุณเครียดเกินไปและคิดลบเกินไปกับบางเรื่องนะครับ9ดาบ High Priestess 3เหรียญอันนี้ผมพูดก่อนที่ผมจะเปิดครบ10ใบเลยนะคนกองนี้ High Priestess สำหรับผมเนี่ยมันคือผู้หญิงหรือบุคคลคนหนึ่งที่มีพลังงานแห่งการดึงดูดที่เยอะมากๆหมายความว่าเวลาคุณเชื่ออะไรคุณศรัทธาอะไรคุณทำอะไรคุณจะดีฟมากๆผมเตือนเรื่องนึงคือคุณต้องเอาความเชื่อหรือความศรัทธาของคุณอะไปเชื่อสิ่งที่ดีไปคิดสิ่งที่ดีเช่นคุณเชื่อวันนี้คุณจะดีหรือพรุ่งนี้คุณจะดีหรือปลายปีนี้คุณสามารถเก็บก้อนได้หรือปิดหนี้บางอย่างได้คุณต้องคิดแบบนั้นนะเพราะว่า magnet ในตัวคุณมันกำลังทำงานพลังงานดึงดูดของคุณในกำลังทำงานHigh Priestess ขึ้นกับ The World เลยนะครับสิ่งที่คุณจะพลาดได้ก็คือคุณจะพลาดอะไรรู้ไหมความกังวลของคุณมากเกินไปจนไม่กล้าทำสิ่งใหม่ๆหรือไม่กล้าเปลี่ยนสถานที่ไม่กล้าเริ่มต้นทำย้ายงานใหม่เปลี่ยนงานใหม่ย้ายบ้านใหม่เฟสใหม่คือชีวิตของคุณนะมันถึงเวลาที่มันมี The World The World คือช่องทางใหม่ๆการเปลี่ยนงานใหม่สังคมเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนมันมีการเปลี่ยนหรือหมุนรอบจักรวาลบางอย่างแห่งการหมุนชีวิตรอบตัวไปอยู่ในจุดใหม่ ดังนั้นถ้าคุณกลัว นะครับถ้าคุณกลัวที่จะไม่หยุด ไม่ออกไปในจุดใหม่เนี่ยคุณจะพลาดโอกาส เพราะว่าชีวิตของดวงชะตาของคนกองนี้นะครับ The World มันขึ้นเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะแบบไปทำสิ่งที่มัน Impact มากๆ เริ่มต้นใหม่มากๆ Impact กับชีวิตคุณมากๆ แล้วมันเป็นสิ่งใหม่ที่เป็น The World ของคุณเป็นโลกของคุณจริงๆอ่ะเป็นสิ่งที่มันเข้ากับคุณจริงๆอ่ะแต่ว่าตัวคุณต้องไม่กลัว keyword ของคุณคุณต้องไม่กลัวนะครับแล้วคุณจะพลาดโอกาสนี้ถ้าคุณกลัวนะ โอเค9ดาบกับ3ถ้วยนะครับ1ดาบกับ High Priestess 3เหรียญกับ7ถ้วย คือไพ่บอกว่าสิ่งที่คุณจะพลาดได้เนี่ยคือมันจะมีอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องช่องทางแห่งตัวเลือกให้คุณได้เลือก อาจจะเป็นช่องทางทางการงานช่องทางทางการเงินช่องทางแห่งความรักหรือ choice บางอย่างมาให้คุณเลือกเอางี้ดีกว่ารวมๆ7ถ้วยขึ้นกับ3เหรียญเป็นช่องทางที่ล้วนแล้วแต่คุณจะต้องเข้าไปทำเช่น เข้าไปมีทีม เข้าไปสร้างทีม เข้าไปเริ่มงาน เข้าไปทำเองอะไรอย่างเงี้ยมันมีอะไรบางอย่างที่เป็นสล็อตเข้ามาให้คุณเลือก ซึ่งไพ่บอกว่าให้คุณเลือกที่จะเข้าไป นะครับ บางครั้งเนี่ยมันมี Chariot ด้วย หมายความว่ามีการทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของต่างประเทศ หรือไกลหรือการย้ายงานย้ายประเทศมีเกณฑ์คนที่ต้องย้ายงานย้ายประเทศ เปลี่ยนดินแดนเปลี่ยนเขตเปลี่ยนรัฐ อะไรแบบนี้เพราะ Chariot ขึ้น The World เป็นไพ่ทางไกลจริงๆ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเจอเหตุการณ์ประมาณนี้ให้คุณเลือกที่จะไป แล้วคุณจะโตในหน้าที่การงานนะครับเพราะว่า Queen ไม้มันขึ้นกับ The Fool ด้วย เพราะว่ามันจะเป็นสิ่งใหม่ที่คุณได้ทดลองทำและเป็นไพ่ประจำตัวคุณนะครับคือ Queen of Swords ใบเดิม ดังนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องกลัวว่าการตัดสินใจหรือชีวิตของคุณมันจะผิดพลาด เพราะถ้าเกิดคุณมาเจอคลิปนี้สัญญาณจะบอกว่า choice หรือตัวเลือกที่มันจะเข้ามาเนี่ยคุณจะต้องก้าวเข้าไปทำเป็นสิ่งใหม่ที่คุณจะพลาดถ้าคุณไม่กล้าเข้าไป อยู่ที่คุณต้องเอาชนะความกลัวด้วยความกล้าให้ได้ คือข้อแรกนะครับกล้าที่จะเข้าไปทำสิ่งใหม่ เริ่มต้นสิ่งใหม่ ที่เป็นสิ่งที่มีความเสี่ยงสิ่งที่คุณไม่เคยทำมาก่อนด้วยนะ The Fool The World แล้วก็ Chariot เนี่ยมันใช้ความมั่นใจเป็นที่ตั้ง ดังนั้นคนกองนี้เป็น magnet ที่ดีที่ต้องมั่นใจสิ่งตัวเองทำเพราะว่าในอนาคตต่อจากนี้สิ่งที่คุณเลือกทำหลังจากนี้ไม่รู้คุณจะได้เจอเมื่อไหร่นะ มันมีสัญญาณเลข 7 ในวันที่ 7 เดือน 7 หรืออะไรบ้างแล้วแต่คุณจะมีโอกาสเจอสิ่งนี้7วัน 7 เดือน 7 อาทิตย์ ซึ่ง 7 เนี้ยมันเข้ามาปุ๊บเป็นกุญแจเลข 7สำหรับผมเนี่ยมีการสื่อสารจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าเลข 7 มันคือกุญแจสังเกตนะครับ อะไรที่ผ่านเลข 7 ไปแล้วจะรอดจะผ่านแต่อะไรที่ไม่ผ่านเลข 7 จะจบ เลข 7 คือม่านหรือคือกำแพงบางอย่าง ดังนั้นเนี่ยคนกองนี้กำลังจะมีการเปลี่ยนบทบาทชีวิตกำลังจะมีการพลิกชีวิตหรือเปลี่ยนชีวิตไปทิศทางที่มันเป็นที่ของคุณ ดังนั้นสิ่งที่คุณจะต้องเจอก็คือบททดสอบหรือความกังวลในเรื่องของความคิดของคุณ9ดาบ เหมือนแบบ9ดาบกับ3ถ้วยมันเป็น feel ประมาณว่าคุณคิดเองเออเองคิดอยู่คนเดียวว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้จะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แต่บางทีแล้วเนี่ยครับคุณยังไม่ได้เผชิญมันจริงๆ แค่คิดอยู่ในกรอบของตัวเอง ดังนั้นคนคนนี้จะพลาดได้คือพลาดเพราะความกลัวตัวเองอันดับหนึ่งนะอันดับที่2นะครับของเรื่องสุขภาพบ้าง คนกองนี้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพเกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์ของคุณเองว่าจะเป็นเพศหญิงเพศชาย เพราะ High Priestess คือระบบสืบพันธุ์มันจะเป็นอะไรครับ ถ้าเกิดคนกังวล มันจะเกิดอาการอะไร1ดาบ ระบบสืบพันธุ์ที่เกิดจากความเครียดเช่นความคุณมีปัญหาเรื่องความเครียดความกังวลส่งผลเรื่องฮอร์โมนอย่างเงี้ยครับมันไม่ได้เป็นเรื่องอื่นๆที่เป็นเรื่องเลวร้ายนะมันจะเป็นความเครียดเรื่องฮอร์โมนของคุณคอร์ติซอลหรือความฮอร์โมนของความเครียดมันเพิ่มขึ้นมันจะส่งผลผู้หญิงก็คือรอบเดือนผู้ชายก็คืออาจจะเป็นเรื่องของแบบสมรรถนะทางเพศไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับมันเป็นความเครียดที่เกิดขึ้นแบบนั้นอันดับที่3คนคนนี้ระมัดระวังอะไรนะครับระมัดระวังเรื่องการขับรถเร็วนะครับเพราะ Chariot เป็นไพ่ของการรีบเดินทางหรือรีบปิด job ดังนั้นคนคนนี้ระมัดระวังการขับรถเช่นมาจังหวัดนี้ต้องไปจังหวัดนู้นมาจังหวัดตรงนี้ต้องไปที่นี่ให้ถึงเวลาให้ไวที่สุดระมัดระวัง นี่คือ keyword ที่คุณต้องระวังนะครับสำหรับไพ่ทั้งหมดทั้งมวลในวันนี้นะ The Fool ขึ้นกับ Queen ไม้เนี่ยอะไรที่เป็นสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณยังจัดการไม่ได้รู้สึกว่ามันยังไม่ใช่เวลานะครับสำหรับกองนี้นะถ้าเป็นสิ่งที่คุณจับมานานนะวางไว้ได้นะครับไม่เหมือนกองอื่นวางไว้ได้แล้วคุณเข้าไปจัดการทีหลังนะโอเคมาดูไพ่ชุดนี้กันกับศรัทธาปาฏิหาริย์ผมบอกอะไรคุณได้อีก อ้าวคุณได้ไพ่ท้าวกูเวนนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นท้าวจตุโลกบาลนะครับปู่เวสสุวรรณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็น ประตูทั้งหลายแหล่นะครับคุ้มครองประตูทั้งหลายแหล่คุณสามารถไหว้และขอพรท่านได้ให้คุณรอดพ้นจากเรื่องเลวร้ายได้เหมือนกันนะครับได้ไพ่ผีตาแหกแล้วก็ไพ่บูชาเทียน คนกองนี้เขาบอกว่าให้ถวายแสงไฟนะครับให้ถวายแสงสว่างหรือให้เติมน้ำมันตะเกียงเนาะเพื่อจะเป็นการทำให้ชีวิตของคุณมันปลด มันสว่างไอเดียความคิดปัญญาของคุณมันสว่างและหาทางออกแห่งช่องทางบางอย่างที่ดีขึ้นได้แล้วก็ไม่คิดลบด้วยดังนั้นเทียนแสงสว่างต่างๆนานาคุณถวายอะไรให้วัดหรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หรือโรงพยาบาลอะไรก็ได้คุณทำได้หมดเลยนะครับที่เกี่ยวกับแสงสว่างจะดีกับคุณมากๆนะโอเคพลังงานประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่อีกนิดนึงลืม คนตรงนี้สามารถถวายข้าวสารให้กับวัดหรือศาลเจ้าได้จะดีมากๆนะครับโอเค พลังงานประมาณนี้สำหรับใครที่ชอบการอ่านไพ่ของผมสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะอย่าลืมกดปุ่มขอบคุณกดปุ่ม Super Thanks นะครับเป็นกำลังใจกับผมและทีมงานด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ